เอาแล้ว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  ข้าวปาดนะคะ ซอยงานบุญ อันนี้เฮาเป็นการเฮ็ดเอง นานๆ ทีเฮาจังเห็นเทื่อนึง
ของเก่าโบราณ
ของเก่าโบราณ แม่นค่ะ
มาน่ะ ถ่ายเอาถ้วยตัก
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว มันเหลือไปให้ผู้เฒ่ากินบ่ล่ะเนี่ย
เหลือผู้
เต้ เหลืออยู่เป็นบ่ โอ้
ผักกระถางเลี้ยงไว้จ้ะ เลี้ยงไว้ทางใน
พระธาตุ ใส่พระธาตุ
ข้าวปาดค่ะ ที่นานๆ เห็นทีค่ะ
นานๆ จะมีที
จ้า นานๆ จะมีทีงานบุญ รวมแฮงรวมใจของพ่อแม่พี่น้อง
ไปหารายได้จากตัวนี้ละ อีกค่ะ จบ
อย่าลำบังเว้ย SawEsanBanthung ค่ะ ทำข้าวต้มปาดงานบุญ
ถ่ายลงเฟซบุ๊กแล้วเรียบร้อย
ใช้เวลาคนหลายปานใดนะ ได้โดนปานใด
ชั่วโมง
เป็นชั่วโมงมันจะเป็นโตแม่นบ่ เป็นชั่วโมงแม่นบ่ อ๋อ แบบบ่ต้องหยุดเลยติ คนแบ่งซีนบ่
บ่หยุด
อ๋อ ถ้าบ่เฮาต้องบ่คนตลอด
เป็นนั่น เป็นตอนตีบ่แตกนะ คันเฮาคนบ่ไหวอะ
อ๋อ อ๋อ ต้องคนตลอด ถ้าเฮาหยุดคนมันสิเป็นก้อน
ไฟฮ้อนบ่ คนไปสิแหละ สิบ่ฮ้อน บัดมันแข็งสิ เฮาก็ตีแป้งให้มันได้ ตีแป้งให้มันได้ มันจั่งสิบ่เป็นก้อนขลอกให้เละ จั่งสิเพิ่นเอิ้นตากบตาเขียด เพิ่นเอิ้น
เนาะ ยังพอสิพอเอา
จ้า น่ะ แป้งต้องเหลี่ยม
อ่า
จ้าเริ่มต้นก็เฮ็ดข้าวปูดปาดเนาะ ข้าวปูดปาดอีสานเฮา ข้าวเปียกปูนภาษาไทย <laughs> เฮาก็มีแป้ง แป้งข้าวเจ้าจ้ะ แป้งข้าวเจ้า ข้าวเจ้าแดง ถ้าเป็นข้าวเจ้ามะลิสิ เฮาเฮ็ดเป็นตัวข้าวซองบ่ได้ ถ้าเป็นข้าวเจ้าแดง เฮาเฮ็ดเป็นตัวข้าวซอง มันสิออกมาเป็นตัวดี ก็มีส่วนผสมของมัน ก็มีแป้ง มีข้าว
จานมันใส่แบบไหนบ้างอะ หน้าเหลี่ยมแล้วมาบอกเขาใส่
ก็เอาน้ำปูนขาว น้ำปูนขาวที่เฮาแช่แล้ว เฮาก็เอาน้ำใสของมันน่ะมาผสม แล้วก็เอามาคน คน คนใส่กันจนได้ที่ พอมันสุกแล้ว
บอกว่าจะคั่วมันก็ใส่ลงไปเลย
พอมันสุกแล้วเฮาก็จะเอาใส่กับน้ำ แล้วเอาน้ำตาลใส่ บ่แม่นน้ำตาลผสมพร้อมปรุง ถ้าเอาน้ำตาลผสมพร้อมปรุงแป้งเฮาสิด้าน มันสิบ่สุกง่าย
สุกบ่ยาย
เนาะ ยังพอสิพอเอา
จ้า แป้งต้องเหลี่ยม
ภาคหลายว่าสัมภาษณ์ถือคนภาคหลายเนาะ เบิดแล้ว
ก็ใส่น้ำตาล ตอนนี้เราต้องใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลตอนแป้งที่สุกแล้ว พอแป้งสุกอย่างน้ำตาลเข้ากันกับแป้งแล้วเราก็ปรุงพร้อมกินได้ ปล่อยให้มันเย็นซะก่อน พอมันเย็นก็ติดกันเป็นตัว
หม้อใหญ่หรือหม้อเนี่ย
เป็นแผ่น เป็นข้าวเปียกปูนได้
บ่แม่นตีแล้วหรือ ฮะ
โอ้ย มันฮ้าน มันฮ้าน เป็นขนมที่เฮาตักใส่ถาดแล้วค่ะ แล้วให้มันปล่อยมันแข็งโต ก็จะเป็นแผ่น เป็นแผ่น ก็คือขนมปาด ขนมเปียกปูนนี่แหละค่ะ
กิน อุปกรณ์การใส่ มีกระโปรงมะพร้าวที่เฮาขูดเอามะพร้าวเฮ็ดจังซี่แล้ว ก็น้ำ
รอให้มันเย็นวะเนี่ย รอให้มันสิแข็ง
แบ่งมาลงทุนในแบบนางแบบ